โอเคอ่ะให้น้อง น้องเอาหน่อย เอาลูกเอาหยิบเอาหลอดลูกกินหลอดนี่ เออกินหลอด เอาทางนี้ลงเอาทางนี้ลง
เอาด้านนี้นี่ลูกนี่ด้านนี้
เออ นะ
ดูโอเค
โอเคค่ะ
ดูดกัน
พี่พลอยเอาผิดทางคือกัน นะ แต่ไม่ย้ายดูดบ้างนู้แสบบ่ ย้ายดูดน้ำในหรามาแสบบ่มาโอ้ยไผสิให้ย้ายดูดน้ำเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ยสองคนเลยบัดนี้เอา โอ้ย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 สิดูดน้ำไผ่ก็เอาดูดน้ำผู้ดีก่อน
มาไหม
อร่อยค่ะ
ไปกินนม มัวไข่นะ คุยกันนะ
อะไรนะลูก อร่อยจัง อร่อยจังน้องใส่รองเท้าเหรอคะโอ้ยหนูจะใส่รองเท้าแล้วนะ ใส่ไหมคะ
กัน
จ้า โอ้โหใส่เป็นแล้ว
ไม่
โอ้ยเก่ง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 นั่นเห็นไหมนั่นหนูโตแล้วนี่ว้าวหนูใส่รองว้าวไหนใส่เดินให้ยายดูสิ จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด
ไปก่อน
โอ้ยไปก่อนไปนะลมเลยไหนของน้องเพชรอยู่ไหนลูก ของน้องเพชรอยู่ไหนเอ่ยของน้องอยู่ไหนลูกโอ้เก่งมาก
อ้าว
ใส่รองเท้าเป็นแล้วพ่อ
อ้าว อ้าว
จ๋า
อ้าว
ว้ายนมหกดูดูพี่พลอยใส่คุณอ่ะมือขัดหลัง จะไปไหนน่ะ เฮ้ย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 อย่าออกไปนะคะเข้ามาค่ะเข้ามา เข้ามาค่ะโอ้ยใส่ไปแล้ว
เดี๋ยวพ่อไปปิดนี่ก่อน
ไป
เก็บรูปแล้วลูก
เราไปด้วยหน่อย
เก็บรูป
ทึบ
แล้ว
ฮึบฮึบฮึบโอ
ไปที่ห้น่อย
เก่งค่ะเก่งค่ะ
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยเอาเช็ดเลยลูกเช็ดเลยโอ้ขอผ้ามาเช็ดโอ้ยดูดูดูเต้าเพชรเช็ดของก่อนฮึดฮึด
เดี๋ยวนะพ่อถอยรถนิดนึงนะ
โอ้โห มาหายายก่อน
เลย
มาหายายก่อนพ่อถอยรถมาหายายหายายแป๊บนึง
เอาพ่อกุญแจรถมากุญแจ
ใส่รองเท้า ได้เลยได้เลยได้เลย เอานะคะ โอ้ยดูเจ้าเพชรใส่ฮึดฮึดโอ้โหเก่งมากลูกฮึด ฮึดเอาข้างนี้ข้างนี้ข้างขวา พูดสิขวา ซ้ายขวาอู้เก่ง นั่นไง น้องเพชรใส่ได้แล้ว โอ้โห เริ่มจะไม่มีส้นแล้วนี่รองเท้าอย่างนี้ใส่ได้แล้วนี่เอาคือเก่งแท้ มึงพี่น้อง ใส่รองเท้าเป็นเหรอไหนละลูกไหน ไหนมาให้ยายดูหน่อย เออนะ เอาหลุดแล้วเหรอคะเอาใส่ไหมลูกใส่ไหม ฮึด ฮึดอ้าวเดินมาก่อนใส่ให้แน่นๆก่อน ก้มลงใส่ด้วยเอา ก้มลงแล้วก็นั่นแหละ แน่นๆนะ ให้มันแน่นก่อนลูก อย่าเพิ่งเดิน โอ้ไหวไหววะเนาะอดทนไหนวะเนาะหลานข่อยมาอึด เฮ้ยใส่ไหมลูกใส่ไหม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 ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นลูก ข้างคนละผิดข้างแล้วลูกหนูใส่ข้างนี้ หนูใส่เอาใหม่เอาใหม่เอาขานี่อันนี้ข้างซ้ายนี่ เอานี่มา เอาออก นี่อะเอาขาซ้าย เอาขาซ้ายใส่ เอา เฮ้อ ออกไม่ได้ เพะพลอย พลอยจ๋า ใครปิดประตูหนูไว้อะลูก ฮะ เดี๋ยวยายทำให้ โอ้ยใครปิดนะ เอา เอา เอา
จุดจุด เขาเนี่ย
ยาย เปิดประตูให้หน่อยนี่ทางนี้เปิดไม่ได้มันล็อก โอเคอ่ะ เอาไม้ล็อกมันเปิดข้างนอกไม่ได้ได้แล้วได้แล้ว